สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel AM Riding ก็วันนี้ผมจะ พามาดูนะครับ การปรับแต่งรถของผมนะครับ ก็คือ Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า อาร์ นะครับ ก็ซื้อจากพ่อค้าคนกลางมานะครับ ซึ่งเขาเนี่ยได้ใส่โชคที่เป็นงานเทียบนะครับ เป็นโชคหลังงานงานเทียบไม่ใช่ของแท้นะครับ แล้วมันก็ไม่ไม่ค่อยทนทาน ใช้ได้ในในระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็แป๊บเดียวก็พังแล้วนะครับ ช่วงล่างไม่ค่อยดีแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่ามันทุกน้ำหนักเยอะครับ อย่างเช่นว่าซ้อนสองคน รถก็จะมีอาการนะครับ ยวบนะครับ จะยวบลงไปเลย ไม่ค่อยไม่ค่อยแบบว่าซับแรงกระแทกเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เวลาเทโค้งเนี่ย มันก็จะมีอาการแบบเหมือนยางแบนนะครับ เคยเคยเป็นไหมครับแบบว่ารถยางแบนแล้วเราเลี้ยวอะแล้วมันจะแบบท้ายมันจะปิ้นปิ้นแบบปิ้นออกข้างครับ ซึ่งอันตรายมากเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราขับมาด้วยความเร็วสูงเนี่ย ช่วงหลังตอนนี้นะครับ รู้สึกว่าซีลนะครับซีลซีลจะแตกไปแล้วนะครับ น้ำมันเป็นคราบน้ำมันรั่วออกมาเลย ก็โชคที่ผมจะหามาใช้งานนะครับ ก็จะเป็น ผมดูไว้แล้วแหละ ก็จะเป็นโชคของ yss นะครับ เน้นใช้งานแล้วก็ราคาไม่แรงใช้งานได้ ส่วนเดี๋ยวผมจะสั่งดูนะครับว่าจะเลือกโชคแบบไหน เพราะว่ารถของผมเนี่ย มันเป็นดิสหลังนะครับ ซึ่งรถที่เป็นดิสเบรกหลังเนี่ยค่อนข้าง จะจุกจิกยุ่งยากนิดนึงนะครับ ในการหาโชคหลังมาใส่เนี่ย เพราะว่ามันจะมีตัว ขาจับปั๊มหลังนะครับ ซึ่งมันแผ่นใหญ่มากเลยครับ มันเนี่ยทั้งแผ่นเลยเนี่ยครับ สังเกตดูนะครับว่ามัน มันแผ่นนั่นแหละตรงเนี้ยยาวขึ้นมาจนถึงนี่เลย ซึ่ง ผมจะต้องหาโชคที่ ตัวขาจับเนี่ย จะต้องมีการยกขึ้นมาก่อน ประมาณน่าจะสักสองนิ้วกว่าครับสองนิ้วขึ้นไปอ่ะ แล้วค่อยขึ้นมาเป็นตัวสปริงนะครับ เพราะว่าจะได้ไม่ติดกับตัว ขาจับปั๊มเบรกนะครับ ตัวนี้ ก็ตรงนี้ครับก็เป็น ความจุกจิกนิดนึงนะครับสำหรับรถตัวนี้นะครับ ที่จริงมันก็ใส่ได้แหละครับ แต่ว่าเราต้องแปลงนะ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะหาโชคที่แบบว่าสวยๆตัวท็อปเลย แล้วก็แบบ เป็นขาขาโชคขึ้นมาหน่อยนึง แล้วก็เป็นสปริงเลยสั้นๆ เป็นขาโชคสั้นๆขึ้นมาประมาณนี้ แล้วก็เป็นสปริงเลย ก็ใส่ได้ครับ แต่ว่าต้องแปลงนะ ครับ ก็คือต้องต้องแปลงเปลี่ยนขาจับใหม่หรือว่า modify เอาใหม่ ตรงนี้ก็คือผมไม่อยากจะแปลงครับ ก็เลย เดี๋ยวจะหารูโชคที่แบบว่ามาถึงแล้วจับใส่ใช้งานได้เลยนะครับผม ก็เดี๋ยวผมไป สั่งนะครับ โชคก่อน เดี๋ยวของมาเดี๋ยวมาดูกันนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้โชคก็ได้มาส่งแล้วนะครับ ก็เป็นโชค yss นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว ดี ที จี Plus นะครับ เป็นตัวที่ไม่มีไม่มีกระบอกแก๊สนะครับ แต่ว่าจะเป็นกระบอกแก๊สอยู่ในแกนโชคเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง ก็สั่งมานะครับผ่านทางแอป Shopee นะครับ โช๊คตัวนี้ราคาอยู่ที่ประมาณเอ่อพันกว่าบาทนะครับ รวมส่งแล้วนะ ถ้าเกิดไปซื้อเองตามหน้าร้านก็น่าจะประมาณ พันสอง พันสาม นะครับ ไม่ไม่เกินนี้นะครับผม เดี๋ยวผมขอเอาออกมาดูสักครู่หนึ่ง โอเค นี่คือตัวโช๊คนะครับ ก็โช๊คตัวนี้จะเป็นโช๊คความยาวเอ่อสามร้อยสี่สิบมิลนะครับ ตรงรุ่นเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับ แกนโช๊คจะใหญ่ แล้วก็มีสปริงที่ใหญ่นะครับ ตัวปรับก็จะเป็นบริเวณนี้นะครับ จะมีรูนะครับให้ใส่อุปกรณ์ตัวนี้ ให้ใส่อุปกรณ์แท่งนี้เข้าไปนะครับ แล้วก็ ใช้การขันนะครับ หมุนบิดปรับเกลียวสปริงได้นะครับ ก็สำหรับการเลือกโช๊คนะครับ ก็จะแนะนำให้ เพื่อนๆนะครับ ที่อยากจะปรับแต่งนะครับ โช๊คหลังนะครับ ช่วงล่างรถเนี่ย ก็อยากจะให้เลือกใช้เป็นของแท้เท่านั้นนะครับ ไม่แนะนำให้อย่าอย่าไปใช้โช๊คแต่งที่เป็นเอ่องานงานเทียมงานเทียบทั่วไปนะครับ ที่แบบมันอาจจะสวยนะครับ แต่ว่ามันใช้งานได้ไม่ดีนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะเสียหายได้ง่ายนะครับ ซึ่งช่วงล่างรถเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมาก ตรงนี้มันคือ safety นะครับ มันคือความความปลอดภัยในการใช้งานนะครับ ก็ แนะนำประมาณนี้ครับสำหรับการเลือกโช๊คนะครับ ที่จริงผมก็อยากจะใส่เอ่อโช๊คที่เป็น ตัว จี ไฟว์ นะครับ ที่มันจะมีกระบอกโช๊คตรงนี้นะครับ บนบนหัวโช๊คด้านบนนะครับ แล้วก็ เป็นสีเงินนะครับ สปริงแดง แต่ว่าผมใส่ไม่ได้ครับ มันติดตรงนี้ครับ คือตรงขาจับล่างเนี่ยมันมันสั้นมาก มันมาแค่นี้เอง แล้วมันก็เป็นสปริงโช๊คไปเลย มันติดนะครับ ก็เลย โอเค ยอมใช้แค่ตัวนี้พอพันกว่าบาทนะครับ ใช้งานได้เหมือนกัน ก็เดี๋ยวผมจะ ใส่ให้ดูนะครับว่า พอใส่แล้วมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ใน โช๊คตัวนี้นะครับ กับเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้าของผม โอเค เดี๋ยวไปดูกันนะครับ โอเคครับ ก็ ตอนนี้ผมได้ใส่โช๊คหลัง yss ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ภายนอกครับจะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ช่วงนี้ฝนตกนะครับ ล้างยังไงก็เละเหมือนเดิมครับ เพราะว่าผมใช้งานทุกวัน ก็อาจจะดูไม่ค่อย เรียบร้อยเท่าไหร่นะครับ ก็ให้ดูเป็นภาพรวมๆแล้วกันนะครับสำหรับการรีวิวโช๊คตัวนี้นะ นี่ ก็จะพ้น พ้นตัวขาจับ นะครับ ขาจับปั๊มพอดีไม่ติดนะครับ โอเค ทางด้านฝั่งนี้ก็เป็นอย่างนี้ นี่ครับ เหมือนรถจะสูงขึ้นด้วยนะครับ เพราะว่า โชคมันเป็นโชคที่เอ่อความสูง ไม่ใช่สิ ความยาวโชคคือ สามร้อยสี่สิบ มิลนะครับ ก็ เหมือนท้ายจะยกตัวขึ้นหน่อยหนึ่งด้วย ก็โดยรวมการใช้งานถือว่าใช้ได้ครับ รับน้ำหนักซ้อน นั่งสองคนได้ดีเลยครับ เวลาเข้าโค้งก็ อาการท้ายปัดก็หายไปนะครับ ก็ผมไม่ได้ปรับแข็งมากเท่าไหร่นะ ก็เป็นกลางๆนะครับ ยังเป็นค่าเดิม นะครับ ค่าเดิมจากโรงงานอยู่ โอเค ก็พูดไปเยอะแล้วครับสำหรับการ เปลี่ยนโช๊ครถนะครับ เวฟร้อยยี่สิบห้าของผมนะครับ ครั้งนี้ ก็ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำคลิปเท่าไหร่นะครับ เป็นช่วงโควิดด้วยนะเลยไม่ได้ออกไปไหนเลยนะครับ อยู่บ้านทำงาน อยู่บ้านทำงานอย่างเดียว ก็เลยไม่มีคอนเทนต์อะไรใหม่ๆมาให้ทำกัน <laughs> คิดอะไรไม่ออกนะครับช่วงนี้ ก็ขอบคุณนะครับที่ยังรับชมกันอยู่มาถึงตอนนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ